นี่เราจะพามาดูห้องนะครับ VIP สำหรับชมบอลแต่ละคนนะฮะ จะซื้อเป็นรายปีนะครับ ปีหนึ่งก็เริ่มต้น 2 ล้านนะครับ ก็ใฝ่ฝันที่จะมีสักห้องหนึ่ง สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 25 นะครับ วันที่ 4 ใช่ไหมวันนี้วันที่ 4 ของการ
ห้า
ไม่ใช่วันนี้วันที่ 3ป่ะวะกูมั่วละ
วันที่ห้า
วันที่ 5 ไงอ่ะ
ก็นับตั้งแต่วัน
22 22
เอาตั้งแต่วันถึงเหรอ
เอาวันถึงไง
4 วัน
วันนี้วันที่ 4 นะครับ อ้าวเจอกันพอดีเลย เดี๋ยววันนี้เราจะย้ายโรงแรมนะครับ ไปพักที่ hotel ฟุตบอล ที่ สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด นี่ครับ หัวหน้าแก๊ง ลงพร้อมกัน เดี๋ยวเราจะโบกแท็กซี่กันไปนะครับ ไปที่ hotel ฟุตบอลนะครับ ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ ก็ ขี้เกียจนั่งรถไฟนะครับ เพราะมันมีกระเป๋าด้วยนะครับ เดินทางสะดวกถ้านั่ง tram ไปนี่มันจะแน่นนะครับ ก็นั่งรถไฟดีกว่า ก็ ไม่ไกลนะโอลด์แทรฟฟอร์ดนี่มันจะอยู่นอกเมืองหน่อย อารมณ์ชานเมืองนะครับ แต่ hotel ฟุตบอลนี่ก็ ข้อดีเลยก็คือได้วิวของสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเต็มๆนะครับ แล้วก็เป็นโรงแรมของ นักฟุตบอลนะครับ ในยุค 92 อย่างพวกแกรี่เนวิล กิกส์ สโคบัตอะไรอย่างเงี้ยครับ เราได้รถแท็กซี่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งไปที่ hotel ฟุตบอลกันเลย
น่ารักมาก
ไหน
ข้างหลังเป็นชมพูเลยดีไม่ได้นั่งฟลามิงโก้อะแค่เป็นสี
อยากนั่งไอ้คันสีชมพูอ่ะ ถึง hotel ฟุตบอลแล้วนะครับ เดี๋ยวเราฝากกระเป๋ากันแล้วก็เดี๋ยว เราจะไปทัวร์สนามกัน
โอ้นิดเดียวเลยว่ะใช่
เฮแล้วลูกนี้ผมเฮแล้วอ่ะ
ผมกระโดดแล้วอ่ะ เนี่ยเสียดายมากเลยเนี่ย มันไม่เอาเท้าซ้ายอ่ะ
เมื่อวานพี่ไมค์เล่นดีนะ เมื่อวานที่ DKR เดินมาเซ็นนะไม่ใช่อะไรครับ ไม่ได้เซฟเลยมือ ก็เลยแบบเฮ้ยรู้สึก
มือหน่อย
ขอใช้หน่อยเหอะ เมื่อวานนี้ไม่ได้เซฟเลย เดี๋ยวเราจะไปทัวร์สนามกันนะครับ ฝากกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็เป็น หน้า front นะครับของ hotel ฟุตบอล
ใช่ครับเลี้ยวซ้ายขึ้นข้างบนไป
เดินออกจากประตูโรงแรมมาก็เจอสนามเลยนะครับ เมื่อวานนี้แสดงว่าใครที่พัก hotel ฟุตบอลนี่ก็คือจะดูบอลง่ายมาก
ใช่
แต่จะแพงมากใช่ไหมฮะ อากาศดีเช่นเดิมนะครับ ฝนไม่ตก ท้องฟ้าเปิดมาก สิ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปช็อปกันในเมกาสโตร์นะครับ เมื่อวานเราเข้าไปแล้วคนมันเยอะมาก ยังไม่เปิด
เปิด9โมงไหมเอ้ยเปิด
<laughs> เฮ้ย สวยนะ สวยนะ
ไอ้ตัวที่มันทำมาเป็น limited
เออ เท่าไหร่อ่ะเหลือเท่าไหร่
40 ปอนด์เองเท่าไหร่วะ
40 ปอนด์เท่าไหร่อ่ะ
ลายแต่ไม่ชอบลายมันเลย
จริงๆ จริงๆ limited นะ
แต่มันลายมัน limited
คนซื้อจริง
ชินชิน
ถ้าซื้อสะสมอ่ะถ้าสะสมมาควรซื้อแต่ถ้าซื้อแบบชอบใส่อ่ะ
ๆดูเอาแล้ว
ไม่
เฮ้ยแต่ผมชอบใส่นะสีเขียวอะ
ไม่คืนเนี้ยซื้อไปก่อนถ้าบอกไปขายในไทยได้เพราะในไทยตอนแรกจะเข้าไม่มี
อืม ไม่มี
จริงซื้อเลย40ประมาณเท่าไหร่วะ1,600ไปโคตรถูก
1,600
ไอ้เหี้ยที่ไทยเข้าจริงๆ3,000นะ
ใช่
ใช่
Beaten. But Matic, Martial, Mata, Herrera, Lingard.
เข้ามาใน museum แล้วนะครับนี่ เรารอเข้าไปทัวร์สนาม มีคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า น่าจะเป็นเพราะช่วงหลังเกมนะบางคนน่าจะมาทัวร์ช่วงก่อนเกมไปแล้วเมื่อวานวันก่อนนะครับ นี่ก็เลย น้อย มาโชคดีกัน
เชิญครับมิลลี่มาติน
She's going to look after you.
ว้าว Triple Champ นะครับ
We've got 9 people in total.
นี่ถ่ายกับ
Oh, is that that's the commemorative one?
Yeah.
Very special.
68, yes.
Yeah.
50 year anniversary.
Yeah.
50 years. Yeah.
That's right, yeah. So were you alive when we won that? Were you? No?
Triple Champ ของแมนยู
I was. Yeah, I was.
นี่เดี๋ยวกลับมาถ่ายรูปได้นะครับบอกไว้ก่อน ใช่เดี๋ยวกลับมาทัวร์ นี้เดินเองได้ฮะก็เลย
อ๋อโอเค
คือปีที่แล้วมาแล้วเราเอาแบบอยู่ในสนามเยอะๆดีกว่า
ดีครับ โอ้ ไม่น่ามาเล่นน่ามาเล่น
What we said in the afternoon.
โอ้ยภายในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ด Yeah, thank you.
That's it. All the way to the end. Go on, keep going, guys. Keep going. All the way to the end. You did.
เขาให้ลงไปในสนามไหมเนี่ย
Squeeze, squeeze down. There you go. There you go. Come on, Lee.
Manchester weather.
Brilliant. So here we go. Welcome to Old Trafford. Welcome to Manchester United, the greatest football club in the world, greatest stadium in the world. And I've got to say, it's always like this here.
No.
Every day is sunshine.
20 degrees.
Yeah. It's never like this here. Never.
Last year we were here.
Yeah.
ลีพาชมสนามนะครับ อันนี้เราเรียกเขาว่าเป็นตำนานของแมนยูได้ไหมหรือว่าก็เป็น legend เลย
ที่ยิงประตูเซฟเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนัดชิง FA คัพ 90
คือถ้าเขาไม่ยิง
ใช่ ก็ช่วงนั้นคือป๋ายังไม่ได้แชมป์เลยเลยคุมทีมมา 4 ซีซั่น
อ่าฮะ
ซีซั่นที่ 5 แล้ว
เออ
ก็คือได้เข้าชิง FA คัพแมตช์แรกเสมอพาเลซต้องไปเล่น replay สมัยก่อนจะไม่มีนัดชิงจะไม่มี
อ่า
ดวลจุดโทษอะไร
ไม่มีดวลจุดโทษใช่ไหม
replay อีกรอบนึงแล้วก็กลับไปข้างล่างมันจะมีที่นั่งคนพิการอยู่
เรานั่งรถเข็นมาได้ไหมพี่แก้ว
Hi, mate.
เขาจะมีคลับของเขาคนพิการ
This way. We'll come over here, guys.
มาทางขวานะคะทางขวา
Excellent.
นี่คือห้องแถลงข่าว
Do you like that?
ทีมนะครับ
Yeah.
Name and address.
Dennis
Saw Mikel a few weeks ago.
Yeah, very good.
Yeah.
Paddy Karen.
David May, Teddy
Paddy Karen.
Who's that?
Uh,
And just say this is where we used to have our pre-match meal in here. When I played, this is where we came for pre-match meal.
Oh, really?
And then we go to the dressing rooms down through the doors there. Whereas nowadays they go to the hotel. So they all come together, have the meal at the hotel and come in. So we used to come here 3 hours before kick-off. Sit upstairs.
กล้องไหนวะ
อันนี้วิดีโอฮะ
อ๋อ
กล้องนี้ครับหนึ่งสองสาม
ขอบคุณมากอันนี้เหมือนกับว่ามีหลายทัวร์มันก็เลยกลุ่มมันก็เลยชนกันข้างหน้าก็ชนข้างหลังก็ใช่ใช่เดี๋ยวเขาว่าไล่ที่
ยอดครับผม
So in answer to your question, my friend, this is where our top brass will be, and you can see on the seats the nameplates. So there we go. There's David Gill over there. Sir Alex is over there. Ole Gunnar Solskjaer. Manager's got some seats over there for his family. Sir Bobby Charlton, of course. Mr. Edwards, who's still part of the gang, even though these days he's not as he's not.
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
โอเค
คือถามเขาไงว่าแบบว่าเมื่อวานนี้คุณนั่งตรงไหน
เขาต้องยืนเชียร์ต้องมีที่ยืนเพราะว่าเริ่มเกมเขาต้อง entertain แขกใช่ป่ะแล้วพอจบเกมเขาต้อง entertain แขกเหมือนกัน
จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้นั่งนะมีที่นั่งอ่ะ ไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นก็ยืนก็ได้
อันนี้ตกแต่งใหม่ทาสีใหม่หมดเลยนะ
อ๋อคือเก่ากว่านี้ใช่ไหมเมื่อก่อน
Can we squeeze over that way? Yeah, thank you. Yeah, because these guys are going to come out soon.
Oh, right, yeah.
Yeah, thank you very much.
Here we go. Here we go. We're just joining with it.
นี่คือห้องแต่งตัวใหม่นี่ห้องแต่งตัวของนักเตะนะครับ นี่ตรงนี้ผู้รักษาประตูครับ เดเกอา
นี้เลยนะคะใหม่ทั้งหมด
ตรงนี้เปิดตู้เย็นนะ
ใครหิวน้ำมาเปิดตู้เย็น
เปิดตู้เย็น
เลือกมุมนี้ให้ลูกากูเลยใช่ไหม
Okay. But even better than that is this one.
Manager ค่ะ manager นะคะ เข้าไม่ได้ค่ะ
Is he? Oh, manager.
Hello.
But he's got three offices, yeah. So he's got this one down here, and then post.
โอ้นักเตะจะลงสนามตรงนี้นะครับ
Yeah, I know.
นี่นะคะเขาเลยให้เขาจะออกมาคนละทางเลยค่ะ
ใช่เมื่อก่อน Being all the time.
That's why we were ill all the time.
Don't know about that. You were never ill. You never got injured, you lads. It's like when the boys walked out. I'm going to play you a little soundtrack, okay? And this will give you an idea.
Come on, let's be these Scousers. Let's be these Scousers.
Be the Scousers.
ลงสนามอ๋อใช่วันเกิดโอเล่26ใช่ไหม
This is a great opportunity for another group photo. Yeah.
No, it's okay.
เอองั้นแหละเยี่ยม
Yeah.
Yeah, I was fortunate as well.
<laughs> I'll tell you what this is when everyone gets in.
As a young lad, I got it signed. And I still.
โอ้ย
So this box used to belong to Michael Carrick, okay?
เป็นเสื้อของอดีตนักเตะนะครับ
Coaching team. So Phil Jones has got this box now. So on a match day, when Phil's either on the bench or playing, his family can sit in here and watch him.
ยากหายากมาก
อันนี้น่าจะเป็นตัวปี triple แชมป์
ไม่ใช่ครับ triple แชมป์อันนี้ อันนี้ปี 2004 2006 ครับฟอนต์บอลถ้วย
นี่คือรองเท้าของรีโอนะครับรีโอเท้าโคตรใหญ่อ่ะ
ก็เขาตัวสูงเขาสูง190
รีโอใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่คือเสื้อที่รอยคีนเคยใส่นะครับ ดูด้านหลังเบอร์ 16 ไหนโอ้โหด้านหลังครับ
เบอร์22
22
เพราะว่าเป็นไซส์ 3XL คือปีเตอร์แชมเบอร์เลนเนี่ยตัวใหญ่มาก แล้วเสื้อไซส์ใหญ่ขนาดเนี้ยไม่มีขานะครับเราจะเห็นว่าเบอร์สมัยก่อนเนี่ยจะเป็น 2 ชั้น คือว่าเขาจะสกรีนสีดำเข้าไปก่อน แล้วสกรีนสีขาวครับ
อันนี้ลอกไปบ้างแล้ว
ใช่ฮะคือถ้านักสะสมเสื้อเนี้ยจะรู้สึกว่าทำไมสโมสรมาทำไอ้ที่ตัวอย่างอย่างนี้เพราะว่าเสื้อมันแพงมาก
ถ้าเกิดให้เบอร์ชัดสนาม
คือถ้าเป็น match worn นะครับ ราคาของเสื้อที่เขาซื้อขายกันผมว่าหลักแสนนะครับ
ทัวร์ของเราจะ exclusive มากนะครับ นี่เราจะพามาดูห้องนะครับ VIP สำหรับชมบอลแต่ละคนนะฮะ จะซื้อเป็นรายปีนะครับ ปีหนึ่งก็เริ่มต้น 2 ล้านนะครับ ก็ใฝ่ฝันที่จะมีสักห้องหนึ่ง
จะไม่มีนโยบายขึ้นราคาตั๋ว
โอคอน
แฟนบอลนะครับ แต่จะมาขึ้นราคาตรงนี้กับสปอนเซอร์
เดี๋ยวลี่จะพาเราไปทานข้าวนะครับ
We're back in here now.
เชิญครับ
exclusive สุดๆนะครับได้นั่งกินข้าวกับมาตินกับลีมาตินนะครับกินข้าวกับลีนะ
Have that with chicken or salmon?
The original medal from the game.
เราไม่เห็นครั้งก่อนเนาะ
It travels round with me.
This is the new one.
That's the
winner.
Winner, yeah.
Yeah.
Yeah. See, the box is getting a bit old and worn now.
สันน่ารักมากนะครับ ให้ของที่ระลึกจากสนามด้วยนะครับ โอ้ยนี่หลังจากที่เรากินข้าวกันอิ่มแล้วนะครับ ในคาเฟ่ของสโมสร ได้ของที่ระลึกจากเจสันมา เจสันน่ารักมาก เดี๋ยวเราก็จะไป museum นะครับ เราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ นี่ตรงนี้จะเป็นชุดนะครับ เป็นเสื้อของโรนัลโดนะครับ เป็นรองเท้าของโรนัลโดด้วยนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นรองเท้าของเดวิดเบคแฮมนะครับ ใช่ไหม อันนี้เป็นชุดนักเตะ สมัยก่อนๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตู้รวม คอลเลกชันนะครับรูปฟุตบอล ที่เราไปเจอวันก่อนที่ International Football Museum นะครับ อันนี้คือนี่ไงโอเล่โซชาที่เราได้ลายเซ็นเข้ามา ใช่เขาเคยเป็นนักฟุตบอลของแมนยูมาก่อนนะครับ อันนี้เป็นรูปปั้นของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะครับ โค้ชแชมเปญนะครับ
เดียวในอังกฤษที่
อย่าง
มีนักเตะที่เป็นผลผลิตเยาวชนลงในชุดใหญ่
ที่บอกนะครับว่าแมนยูของเราเนี่ยมีถ้วยเยอะมากๆนะครับเยอะมากขนาดไหนนะครับ
ต่อเนื่องมา อะไรประมาณตั้งแต่ ยุค 50 มา
อันนี้คือถ้วยที่อยู่ตรงกลางนะครับนี่
แมตช์ ซึ่งทีมอื่นไม่มีเลย
แมนเชสเตอร์ซีเนียร์คลับนะครับ
เรามีแมตช์
แล้วดูบริเวณนั้นครับ นี่ครับ นี่คือถ้วยนะครับ
คือสโมสรเราให้ความสำคัญกับอย่างก็คือทีมเยาวชนแต่นี่ก็คือ
อันนี้คือเขารวมของทั
อันนี้คือของทีมเยาวชนทั้งหมด้
งโลกไหมครับ
ทุกรายการอันนี้ของทีมเยาวชน
อันนี้ของทีมเยาวชนนะ
เขาจะภูมิใจกับ
ทุกทีม
ประวัติศาสตร์ของทีมเยาวชนของทีมเราอ่ะ
ส่วนตรงนี้
ตู้นี้เยาวชนทั้งหมด
โอ้โห ถ้วยเยอะมาก
ตู้นี้ก็เป็นพวกฟุตบอลในประเทศ FA ครับ ลีกครับ
ครับ นะฮะ เยอะครับ
พวกคอมมูนิตี้ชิล
ทางฝั่งนู้นละฮะ
อันนี้จะเป็นพวกแมตช์ pre-season กระชับมิตรต่างๆมีของไทยด้วยนะมีแบงคอก 2001 ที่แมนยูมาไทย
อ๋อ นี่ ไงนี่ไง winner นี่ซีเมน GSM
ใช่ อันนี้คือมันเกมมี
ห้องใหม่
เหรียญ
จะบอกมา
ลี เหรียญรุ่นเดียวกับลี เหรียญไม่
นี่ครับ ยูฟ่า อันนี้คือตั๋วสมัยก่อนแล้วฮะ
ตัวนัดชิง
โอ้โห นี่แหละฮะ คนที่เรานั่งกินข้าวกับเขาเมื่อกี้นี้ ลีมาตินนะครับ สตีล เป็นคนยิงเพื่อเซฟคนนี้ไว้ ลงมาชั้นล่างนะครับ อัมโบร ตั้งแต่โวดาโฟนเป็นสปอนเซอร์ นี่ตั้งแต่สมัยยังไม่มีสปอนเซอร์เลย นี่มา AONAIG Sharp ใช่ไหมเชฟโรเลต นะครับ เป็นเสื้อของทีมชาตินะครับของนักเตะ นะ อันนี้เดวิดเบคแฮมทีมชาติอังกฤษนะครับ คากาวะนะครับ ชินจิ รองเท้าสตั๊ดสมัยก่อนนะครับ ที่เขาใส่เตะ คือเป็นหนังแบบหนังจริงๆเลย แล้วก็ปุ่มอย่างเงี้ย แล้วก็พัฒนามาเรื่อยลูกฟุตบอลก็เนี่ยฮะแบบนี้เลย แล้วถูกพัฒนาไปนู่น จนเป็นปัจจุบันนี้นะครับ สตั๊ดนี้ก็ต้องมี โอ้โหตั้งแต่รุ่นแรกเลยมั้งเนี่ยมาจนรุ่นต่อๆมานะครับแล้วก็มามีนี่ เกิดทันอยู่ Adidas Copa จนมารองเท้าปัจจุบันนี้ก็เป็นพวก Nike Mercurial อันนี้ของ Wayne Rooney นะครับ T90 อันนี้เป็นถุงมือประตูนะครับของ ฟานเดซานะครับนี่ของปีโอ้โห มือปีเตอร์ชไมเคิลใหญ่มาก อันนี้เป็นตู้ของแต่ละคนแล้วนะครับอันนี้ชไมเคิลนี่ครับ รองเท้าทองคำถุงมือทองคำนะครับ เกียรติประวัติต่างๆเหรียญนะครับเสื้อของเขา คิงของสโมสรเรานะครับเอริกคันโตนารองเท้าเขา เสื้อที่เขาใส่นะครับเกียรติประวัติต่างๆปลอกแขนกัปตันนะครับรูปปั้นนะฮะ เขามีกล้องถ่ายเราอ่ะ ชิน
เนี่ยเล่นได้
อ๋อนี่ไงนี่ไงแฟนบอลแฟนบอล
นี่เลยค่ะ เอ๊ะเมื่อกี้อันนี้ป่ะ เปลี่ยนอันเป็นอัน
มาพัก hotel ฟุตบอลนะครับมาถึงละ เช็คอินนะครับมาถึงตั้งแต่เช้าแหละแล้วก็เช็คอินช่วงบ่ายนะครับไป museum นะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ไป ทัวร์สนามนะครับ เสียใจอ่ะ คือโรงแรมที่นี่นะครับเขาจะมีวิวนะครับฝั่งหนึ่งที่เห็นสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเลยแต่เราไม่ได้พักฝั่งนั้นเพราะว่ามันเต็มนะครับเราก็เลยพักฝั่งเลขคู่ฝั่งเลขคี่จะเห็นสนามฝั่งเลขคู่ก็จะเห็นวิวอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็วิวสวยไม่แพ้กันแต่เสียดายที่ไม่ได้เห็นวิวสนามนะครับ โอ้เสียใจจังเลย เดี๋ยวเราจะไปชมเกมของ U23 กันนะครับของ Manchester United นะครับแต่เราจะนั่งรถคันข้างหลังไป
ไปขึ้นคงไม่ฟุ้งฟิงเราเสีย
ไงหนาวไหม ครับเข้ามาด้านในเดี๋ยวเรานั่งทานข้าวกันก่อนนะครับ
And
แก้วนี้เซลฟี่หมดนะ
เก็บหมดเก็บเรียบ
ไปยืนทำอะไรตรงนั้น